คิดว่าจะพูดเอง
처음에 손을 들어서 직접 하시는 줄 알았는데 갑자기 손이 이렇게 갔다고.
โอเคมินยอนครับ
네, 민현 씨.
ผมหล่อไหมครับ
โอเค One more time เดี๋ยวพอเขาถามเสร็จปั๊บตอบด้วยนะตอบด้วย
대답을 해주실 거예요. 물어보면 바로 대답을 해주세요.
นี่
ผมหล่อไหมครับ
너무 잘생겼대요.
โอเคมินยอนผ่านนะครับ
민현 씨 통과됐습니 다.
เย่ เรน
렌 씨 하실까요?
ฟินไหมครับฟินไหมครับ
ฟินไหมคะ
ฟินไหมครับ ฟินนะครับฟินนะครับเจีย
Yes.
เจยรักทุกคนนะครับ
너무 잘하셨대요. 너무 잘하셨대요.
เป๊ะมากมาก Baekho
백호 씨
네,
Baekho
รับรองมันกระจาย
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 อารอน
Love Thai น่ารักวะ
เลิฟไทยน่ารักเวอร์
อันนี้คือชมจากใจเลยใช่ไหมครับ
정말 가슴 속에서 나온 말인 것 같아요. 맞
นี่
맞습니 다.
죠? ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้มีคำพูดคำไหนที่เขาอยากจะพูดภาษาไทยแล้วเขาไม่รู้จะพูดยังไงไหมครับสั้นๆมีไหมฮะในใจ
태국어로 배우고 싶은 말 있어요?
잘 자요. 잘 자요?
เขาอยากให้พี่สอนคำว่านอนหลับฝันดีนะ
นอนหลับฝันดีนะโอเคสั้นๆง่ายๆโอเค
짧게 해드릴게요.
ฝัน
ฝัน
ดี ฝันดีนะ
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 อย่าไปบอกใครว่าผมสอนนะครับ
다른 데서 우리 MC분이 가르쳐줬다는 말은 하지 말래요.
네.
เก็บไว้เป็นความลับด้วย
비밀이에요.
โอเควันนี้มาเจอน้องๆแฟนคลับชาวไทยที่พารากอนแบบนี้ อยากจะขออะไรเป็นพิเศษจากแฟนคลับชาวไทยไหมครับขอคนละหนึ่งอย่างขอได้เลย
여기 와 계신 팬분들한테 한 가지만 부탁드리고 싶다거나 하고 싶은 말이 있으면.
นี่